สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผม อ่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็กราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพอควานนะครับ ก็ได้ อ่าจะได้ชี้แจงนะครับ วันนี้ก็ อ่ะ อ่ะแม่หญิงของเรานะครับ ผมไม่สบายนะครับ ผมวันนี้ไม่สบายนะครับ อ่ะถ่ายท้องนะครับ ผมถ่ายท้องนะครับ อ่าตอนเช้านะครับ รู้สึกว่านะครับ อ่าน้องนะครับ ผมนะแม่หญิงของเรานะครับ ตอนเช้ารู้สึก ว่าไม่ <coughs> ไม่ค่อย อ่าทานอาหารนะครับ ผมไม่ไม่กินหญ้าเลยนะครับ ตอนเช้าพ่อควานก็ อ่าตื่นมาแต่เช้านะครับ ก็ได้ไปนะครับ ไปหาหมอนะครับ ผมไปหาคุณหมอนะครับ อ่าที่โครงการสวนสัตว์นะครับ ก็ได้ไปบอก นะครับ ให้มาดูแลนะครับอ่าแม่หญิงนะครับ ว่าถ่ายท้องนะครับ ว่าจะเป็นอาการหนักไหมนะครับพ่อควานก็ได้ไปบอกหมอนะครับ อ่าโครงการสวนสัตว์นะครับ แล้วก็ได้ไปตัดอ่ากิ่งไม้นะครับ มาให้น้องกินนะครับ อ่าแต่น้องไม่กินนะครับ ผมแต่น้องไม่กินนะครับ กลับมาก็ มาโยนให้น้องน้องก็ไม่ค่อยกินนะครับ ไม่กินเลยนะครับ กินแต่นะครับ ไม้ไผ่นะครับ ผมแล้วก็ อ่าจะตัดไม้ไม้ไผ่เยอะนะครับ แล้วก็จะตัดไม้ไผ่มาให้กินนะครับ ผมแล้วก็ อ่า หักหน่อไม้นะครับ หรือตัดหน่อไม้มาให้กินนะครับ น้องถึงจะกินนะครับ กินกินก็ไม่เยอะนะครับ ผมนะครับ กินก็ไม่เยอะนะครับ ผมนะครับแต่ถ่ายออกมานะครับ ผมก็จะเป็น อาจจะเป็นน้ำนะครับ ผมจะเป็นน้ำนี่นะครับอ่ะนี่นี่เริ่มเริ่ม อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมนะครับ อ่า นี่ยังดีนะครับ ผมตอนเช้าไม่มีไม่มีก้อนเลยนะครับ ผมไม่มีก้อนเลยนะครับ อ่าไม่มีก้อนนะครับ ผมแล้วก็มีแต่น้ำนะครับ ผมแล้วก็จะมีพยาธินะครับ ผมนะครับ แล้วอึออกมานะครับ ผมนะครับ ก็จะเป็น อ่าจะเป็น อ่าเป็นดินนะครับ เพราะว่าน้องกินดินนะครับหมอหมอบอกว่าน้องกินดินเยอะนะครับ อ่าน้องต้องถ่ายให้หมดก่อนนะครับ ถ่ายให้หมดนะครับ อ่าถ่ายให้หมดถึงจะอ่าสองวันนะครับ ถึงสามวันนะครับ ถึงจะจะกินหญ้านะครับ ตามปกตินะครับ ช่วงนี้ก็จะกินบ้างไม่กินบ้างนะครับ ตัวก็จะ อ่าตัวของน้องแม่หญิงของเรานะครับ ผมจะอ่าจะเย็นนะครับ หูก็จะเย็นนะครับ ตัวไม่ค่อยอุ่นนะครับ หมอก็จะบอกว่าอ่าตอนนี้นะครับ หมอที่ อ่าสวนสัตว์นะครับ ได้มาดูแม่สมหญิงนะครับ ตอนเก้าโมงนะครับ ก็จะได้บอกข้อความนะครับว่า อ่าให้น้องนะครับ ผมนะครับ อ่าจะให้น้องกินยาขับถ่ายก่อนนะครับ ขับถ่ายให้น้องถ่ายให้ออกให้หมดนะครับ อ่าที่น้องได้กินดินไปนะครับ ให้ให้ถ่ายออกให้หมดนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับถึงจะได้ให้ อ่ายาถ่ายพยาธินะครับ เพราะว่า อ่าน้องยังได้ไม่ได้ถ่ายพยาธิเลยนะครับ เขาก็จะให้ อ่ายามาถ่ายพยาธิก่อนนะครับ ผมนะครับ หลังอ่าหลังจากที่น้องหายแล้วนะครับ ถึงจะให้อ่ายาถ่ายพยาธินะครับ ให้กับแม่หญิงของเรานะครับเนาะ อ่าตอนนี้นะครับน้องก็ อ่าเริ่มที่จะกินกินบ้างไม่กินบ้างนะครับ อาหารเนาะนะครับ ผมนะครับ อ่างดอาหารคือเป็น อ่าเป็น เป็นสับปะรดนะครับ งดงดสับปะรดก่อน แล้วก็จะ อ่างดอ้อยด้วยนะครับ ผมนะครับ งดอ้อยแล้วก็งดสับปะรดนะครับ ก็หมอจะให้กิน อ่าไม้ไผ่ก่อนนะครับ ผมแล้วก็อ่าเป็นหญ้าในเปียนะครับ แล้วก็ผสมกับกล้วยบ้างนะครับ ผมตอนนี้ก็ อ่าให้ยาขับถ่ายนะครับ อ่าครั้งหนึ่งนะครับ ตอนเช้าก็สองแผงนะครับ ตอนเที่ยงก็สองแผงนะครับอ่าตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวหมอก็จะมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมว่าอาการนะครับของแม่สมหญิงนะครับ หรืออ่าแม่ของน้องปานฝันนะครับ กับน้องปานฝันว่าจะเป็นอาการยังไงนะครับ ว่าจะดีขึ้นนะครับ หรือจะเป็นยังไงนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูอึอึของแม่หญิงนะครับ ผมที่กำลังถ่ายมาเมื่อกี้เลยนะครับว่า นี่ครับเป็นเป็นอึของน้องแม่หญิงนะครับผมที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับตอนเช้านะครับผมจะไม่มีก้อนแบบนี้นะครับผมจะไม่มีก้อนนะครับผมจะมีแต่ อ่าน้ำนะครับแล้วก็ดินนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่จะมีก้อนนะครับผมแล้วก็ อ่ามีดินออกมาด้วยนะครับผมนี่คือจะเป็นดินนะครับผมนี่คือจะเป็นดินนะครับผมแล้วก็เนี่ย เป็นดินนะครับ แล้วก็จะมีพยาธิด้วยนะครับผมนะครับเป็นขาวๆนะครับผมเป็นขาวๆเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ เหม็นมากนะครับผมนะครับตอนนี้ก็เพราะว่าดินดินนะครับนี่ เป็นดินด้วยนะครับผม เป็นดินนะครับนี่ตรงนี้เลย เป็นดินนะครับ โอ้ยนะครับ ก็ก็ยังดีขึ้นนะครับผมที่น้องอ่าทานอาหารบ้างนะครับผมแล้วก็ ทานกล้วยบ้างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนี่นี่นะครับผมนะครับนี่เป็นพยาธินะครับผม เป็นพยาธิเลยนะครับ นี่นี่ เป็นขาวๆนะครับ เป็นพยาธินะครับ นี่เป็นพยาธินะครับ <coughs> เป็นพยาธินะครับก็ อ่ารอตอนเย็นนะครับผมนะครับเดี๋ยวก็จะให้ อ่ายาขับถ่ายนะครับให้น้องถ่ายออกมาให้หมดนะครับแล้วก็ อาการนะครับอาการเริ่มทยอยเริ่มจะ อ่ากินยาบ้างนะครับผมกินอาหารบ้างนะครับผมแต่ยัง อ่ายังกิน เหมือนกับไม่ค่อยอร่อยนะครับเหมือนกับ อ่าไม่ค่อย หิวเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้นะครับ ตอนเช้ารู้สึกว่าพ่อควานก็จะเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าเห็นน้องไม่กินหญ้าเลยนะครับไม่กินหญ้าแล้วก็ ก็จะมีอาการนะครับ ซึมนะครับซึมแล้วก็จะมีนอนนอนกลาง ตอนเช้ามีนอนด้วยนะครับผมมีนอนนะครับ นอนประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วก็ลุกขึ้นนะครับ แล้วก็นอนอีกนะครับ เหมือนไม่ได้นอนนะครับ เหมือนไม่ได้นอนนะครับ แต่แต่อ่าแต่ไม่ออกอึนะครับ ผมแต่ไม่ออกระเบิดนะครับ ผมนะครับ เพราะว่าระเบิดออกออกเกือบหมดแล้วนะครับ ผมท้องไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วก็ ตอนเช้านะครับพ่อควานก็ได้ให้กินกล้วยด้วยนะครับ ผมไป อ่าห้าหกหวีนะครับ หลังจากนั้นไม่กินนะครับ พอตอนเที่ยง อ่าพ่อควานก็ให้กินยานะครับ ผมแล้วก็กินกล้วยอีกหมดไป อ่าสิบกว่าหวีนะครับ ผมหนึ่งเข่งนั้นก็เหลืออยู่ที่ อ่าสามหวีนะครับ ผมน้องกินไม่หมดนะครับ น้องไม่กินอีกนะครับ อ่าพอหลังจากนั้นนะครับ มาถึงตอนนี้ก็เลย อ่าพ่อควานได้โยน โยนหญ้าให้น้องนะครับ ผมแล้วก็ ให้น้องกินนะครับ น้องก็กินกินใบนะครับ ผมแต่ลำต้นยังไม่กินนะครับลำต้นยังไม่กินนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่กินนะครับ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวต้องรอคุณหมอมาก่อนนะครับ ตอนนี้ประมาณสามโมงกว่านะครับ จะสี่โมงนะครับอ่ะสี่โมงนะครับ เดี๋ยวหมอจะมาดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า น้องอาการดีขึ้นหรือยังนะครับ จะให้ยายังไงนะครับ ผมนะครับจะให้ แนะนำพ่อควานยังไงเนาะนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะ อ่า ทำความสะอาดก่อนนะครับ ผมเก็บอึของน้องนะครับ ผมที่น้องได้ถ่ายเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว เวลา ตัวตัวจอมป่วนของเราตื่นขึ้นมานะครับ จะไม่ได้ไป เก็บ อึแม่มากินนะครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้นะครับ น้องก็จะกินอึแม่ประจำนะครับ กินอยู่ทุกวันนะครับ กินอยู่ทุกวันนะครับ ก็เลยนะครับพ่อควานก็จะ ทำความสะอาดก่อนนะครับ ผมเก็บ เก็บอึแม่ของแม่หญิงก่อนนะครับ ก่อนที่น้องจะตื่นขึ้นมานะครับ <laughs> วันนี้เมื่อกี้นะครับ ตอนเช้าก็กวนกวนแม่นะครับ ตอนที่แม่นอนอยู่นะครับ น้องอ่าเพราะว่าน้องยังไม่นอนนะครับ ก็ไปยืน อ่าเหมือนกับไปให้กำลังใจแม่เขานะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ผมไปยืนนะครับอ่ายืมอ่าทุกทีน้องจะขึ้นแม่นะครับ แล้วก็ขึ้นอ่า ขึ้นขึ้นเล่นนะครับ แต่วันนี้อ่าแปลกนะครับ ไปยืนนะครับ แล้วก็จับแม่เฉยๆนะครับ ไปจับแม่เฉยๆนะครับอ่าตอนนั้นถ้าพ่อควานได้ถ่ายคลิปนะครับ น่าจะ อ่าน่าจะ <laughs> พ่อควานคิดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าอ่าเหนื่อยนะครับพ่อควานก็ อ่า ถ้าได้ถ่ายคลิปไว้เนาะนะครับ ผมน่าจะดีเลยตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเห็นแม่หญิงนอนนะครับ แล้วก็อ่าน้องไปฝันก็ไปจับจับมือนะครับ ผมจับอ่าจับตรงปากแม่เขานะครับ เหมือนจับเอ่อให้กำลังใจประมาณนี้นะครับ ผมเหมือนจับอ่ามาส่งกำลังใจให้แม่สู้นะครับ ผมว่าอ่ายังไงต้องดีขึ้นนะครับ ยังไงต้องแม่ต้องกิน อาหารนะครับ ตอนนี้ก็ก็ดีขึ้นนะครับ ประมาณหนึ่งเนาะนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวต้องรอคุณหมอมาอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้ อ่าน้อง อ่าพ่อควานทำยังไงต่อไปเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ผมอาการของน้องก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ก็ดีนะครับ น้องยังกินน้ำกินหญ้าบ้างนะครับ ผมถ้าไม่กินอะไรเลยนะครับ คงคงเหนื่อยนะครับ อ่าเหนื่อยทั้งช้างและควานนะครับ ผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ได้ อ่า <laughs> อ่าบอกเรื่องราวนะครับของแม่หญิงเนาะนะครับ ตอนนี้คือถ่ายท้องนะครับผมนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวพ่อควานจะอัปเดตนะครับ แล้วก็จะได้ถ่ายนะครับเนาะ อ่าถ่ายคลิปลงอีกเนาะนะครับอ่าคลิปนี้ก็ฝาก อ่าไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับอ่ากดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพ่อควานก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับอ่าคุณแม่วิไลวันด้วยนะครับ ผมที่มอบคะแนนมานะครับ ให้ไปซื้อนะครับ อ่ากล้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็มันแก้วเอาไว้ให้น้องทั้งสามเชือกได้ทานนะครับ ผมและกราบขอบพระคุณคุณแม่จียอนด้วยนะครับ ผมที่มอบคะแนนมาให้กับอ่าสามสาวของเรานะครับอ่าซื้ออ่าซื้อกล้วยซื้อมันแก้วเนาะนะครับ ผมเมื่อวานพ่อควานซื้ออ้อยแล้วนะครับ ผมเนาะ อ่าพ่อควานก็ได้จัดมาซื้อให้แล้วนะครับ เมื่อกี้กินหนึ่งเข่งนะครับ ก็เหลืออีกอ่าสามเข่งนะครับ เดี๋ยวพ่อควานก็จะจัดให้กินตอนเย็นนะครับ อ่ารอให้หมอมาก่อนนะครับ ว่าจะให้น้องกินเยอะขนาดไหนเนาะนะครับอ่า เดี๋ยวพ่อควานนะขอลงไลฟ์เลยนะอาจจะขอ อ่า จบคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ